Let's go. Yeah. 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 Yo, VIP, let's kick it.
Abel Bito.
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการหอหรรษาครับวาไรตี้แห่งหอพักกึ่งเรียลลิตี้วันนี้นะฮะอยู่ในธีมของ
ค่ะ
<laughs> ธีมอะไรน้องวันนี้
วันนี้นี่ออกแนวผสมผสานของบ้านนากลางกรุง
คือเห็นผมน้องตรงนี้ไหมฮะจริงๆเขาจะม้วนเป็นเกลียวเหมือนแบบทองกวาวอ่ะ
ค่ะ ทองกวาว
แต่เกลียวเขาไม่ได้ไงคือ
ไม่ได้ วันนี้จอนหาย
จอนไม่หาย
จอนไม่อยู่
จอนยาวมากนะฮะวันนี้เรามาเจอกับน้องสาวสวยคนหนึ่ง pretty เหมือนเดิมนะฮะแต่ยังไม่ทราบว่าเป็นใครอย่าเสียเวลานะครับเดี๋ยวไปหาน้องเขากันเลยนะครับผมไปตามกันมาเลยไปแล้ว
ถูกต้อง ค่ะ เขาบอกว่าให้ร้องเพลงแล้วน้องเขาจะได้ยินเสียง
ฉันร้อนชุดฉันฉันร้อนชุดฉันไปแล้ว ถึงยังเนี่ย
เขาบอกว่าน้องเขาใส่เสื้อสีขาวเกงขาสั้น
ชื่ออะไรชื่ออะไร
มาแล้วเดี๋ยวเราถามเขาเลยแล้วกันน้องมานี่ด้วยดิ
ไหน ไหน อ้าวนี่แหละครับใช่คนนี้ไหมชื่อน้องพลอยแล้วครับสวัสดีครับ
ใช่คนนี้หรือเปล่าสวัสดีค่ะที่เรานัดกันใช่ไหม
ใช่แล้ว
เรา
ชื่อน้องพลอยใช่ไหมห้องอยู่ตรงไหนครับเดี๋ยวพาไปเลยฮะ
อ่าไปทางนี้เลยค่ะ
พี่อยากกินน้ำมากเลย
แต่เดี๋ยวขอยกไมค์ให้ก่อนได้ไหม
อย่าถือไม้ตลอดรายการ
วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาห้องน้องพลอยกันขอยกหน้าที่นี้ให้กับน้องพลอยเลย
เอาเป็นว่าก่อนจะขึ้นห้อง
หนูต้องถืออันนี้ไว้เลยใช่ไหม
ถูกต้องถ้าหายปุ๊บพี่หักตังค์เลยนะ
โอเคเดี๋ยวหนูจะถือไว้
ก่อนจะขึ้นห้องเดี๋ยวพี่มีสตางค์ให้เป็นค่าน้ำค่าแอร์ค่าไฟค่าเล็กๆน้อยๆ500
จับเลยอ่ะ
บาท
ขอบคุณค่ะ
นี่ <laughs> ใจดีไป
ตลอดทั้งเทปเลยนะ
สปอร์ตเลยนะ สปอร์ตใจดี
โอ้ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นพาไปไหนเสียห้องอยู่ไหน
ไปห้องไหนห้องไหนแล้วเนาะ
ทางนี้เลยค่ะ ตามมาทางนี้เลยค่ะทางนี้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 
เดี๋ยว กดให้ด้วย กดให้ด้วย โอ้ โห ไหนเนี่ย ประจำเลยไม่เคยกดได้เลย
ไม่ใช่
แล้วนี่อะไรเนี่ย
ว้ายตายแล้วสินะ
จริงเหรอ
ถึงจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เขามี Wi-Fi นะสัญญาณ Wi-Fi ที่หมดเองนะ
มีไฟ เขาถึงแล้วลูกถึงเรียบร้อยแล้วครับในบนห้องของน้องพลอยนะฮะ
ค่ะ แต่อยู่แค่หน้าห้องนะ
ยังไม่เข้านะฮะ
เดี๋ยวเรารอตื่นเต้นทีเดียวเลย
ครับผมเฮ้ยเสียงใครอะ เหมือนมีเสียงเปิดทีวีทิ้งไว้เหรอ
ไม่ได้อยู่คนเดียวใช่ไหม
มีเพื่อนอยู่ในห้องด้วย
เอาแล้ววันนี้ก็มา1แถม2ครับผม
อาจจะ 3ก็ได้
ไม่รู้เหมือนกันนะช่วงหน้าครับเดี๋ยวมาคุยกันต่อดีกว่านะในช่วง
5 สอค่ะแล้วเดี๋ยว
แล้วเจอกันครับเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เข้าเลยเหรอ
เข้าเลยเข้าเลยสวัสดีครับ
โอ้โหอยู่เป็นครอบครัว
33ค่ะ26 34ค่ะ
อะไรอ่ะ
ข่าวฝรั่ง
และในช่วงนี้นะคะช่วงสอเสื้อผ้าค่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าน้องพลอยเนี่ยเขามีเสื้อผ้าอะไรกันบ้างจะงดงาม
ครับผม เสร็จยังครับ มาแล้วมาแล้วมา
เสร็จแล้วค่ะ
ว้าว
โอ้
ไม่ได้ไม่ได้หนูเอานะ
จริงๆแล้วคุณไม่ได้
ไม่เขาอยู่บ้านไงเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าวันนี้
ทำไม
ถือว่าพี่เอาไปทิ้งให้ เดี๋ยวพี่เอาไปทิ้งให้
เอาเลยเอาเลย
มา
หนึ่ง สอง
สอง
สามสี่
เออ เออ
ห้าหก
เจ็ด
เจ็ดแปด
เดี๋ยว
ครบแล้ว18